มันได้อะไรมากกว่าที่เราเรียนรู้มา
ประสบการณ์แบบแน่นๆเต็มๆเลยอัดแน่นด้วยประสบการณ์ตรงครับคุ้มค่ามากๆครับ
ตอบได้ครอบคลุมทุกปัญหา
Case study เยอะมาก
ถ้าเรียนเนี่ยทำเคสเดียวก็กำไรแล้วค่ะเรียนกับโค้ชเต๊ะชัวร์ที่สุดพูดได้คำเดียวว่าดีมากๆ
ตัวจริงโค้ชเต๊ะครับ
ยังไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ยังเลยค่ะไม่มีเลย
ไม่มีครับ
มีนิดนึง
ยังไม่เคยนะคะ
เคยมี
มีค่ะยังค่ะ
ได้ความรู้เพิ่มหลายอย่างครับสิ่งที่สงสัยมานานเกี่ยวกับการจำนองขายฝากความแตกต่างแล้วก็แนวคิดรูปแบบการคิดการประเมินหลักทรัพย์แล้วก็ดูข้อกฎหมายตัวใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้
ชอบมากเลยครับตอนแรกก็คิดกังวลเรื่องขายฝากว่ามันยุ่งยากอะไรปัญหาอะไรโค้ชเต๊ะนี่ตอบได้ครอบคลุมทุกปัญหาครับแล้วก็กระจัดความเสี่ยงดีครับชอบครับ
รู้ลึกมากค่ะรู้ลึกมันก็ต่างจากหนังสือตรงที่ว่าเรามีอะไรเราก็ถามเขาได้แล้วก็มี case study เยอะมากเยอะจนเกือบจะจำไม่ไหว <laughs> ค่ะมันมี case study ที่เขาแบบยกขึ้นมาแทรกเรื่อยๆว่าแบบเอ้ยควรระวังข้อควรระวังอย่างนั้นอย่างนี้มีอะไร concern บ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โค้ชเต๊ะเนี่ยเคลียร์ทุกเรื่องจบแล้วเราไม่เข้าใจเราก็ถามได้เดี๋ยวนั้นเลยเพื่อให้เคลียร์เรื่องนั้นก็ดีมากๆพูดได้คำเดียวว่าดีมากๆ
รู้สึกมีแรงบันดาลใจมากเลยนะครับเหมือนว่าตัวเองแบบจะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เรามีรายได้มากขึ้น
ต้องบอกว่าอัดแน่นด้วยประสบการณ์ตรงครับ ในหนังสือที่แกสอนเนี่ยก็แค่ส่วนเสี้ยวเองนะฮะไอ้ที่เราอ่านใน C1 Book Shopee นี่แค่ส่วนหนึ่งแต่ถ้าคุณมาเรียนในคลาสเนี่ยประสบการณ์แบบแน่นๆเต็มๆเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแกแชร์ประสบการณ์ของจริงที่แกเจอมาซึ่งมันไม่มีในหนังสือแล้วมันก็ไม่มีที่คนจะมาแชร์กันอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยคุ้มค่ามากๆครับ
มันจะมีเนื้อหาที่ในออนไลน์อ่ะพวกสอนฟรีอ่ะมันจะไม่มีเนาะมันก็จะแบบลึกขึ้นแล้วแบบมีเคสให้ทำจริงด้วยแล้วที่ชอบที่สุดเลยก็คือเวลาที่คนในคลาสเขาตั้งคำถามเพราะว่ามันจะมีคนในหลายๆเลเวลเนาะทั้งมือใหม่มือเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำถามเนี่ยทำให้เราเหมือนได้รู้ว่าถ้าไปทำจริงๆมันจะเจอเรื่องอะไรอะไรต้องระวังซึ่งมันมาจากประสบการณ์จริงๆของคนที่เขาไปเจอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอ้พอจะรู้ว่าอ๋อแบบนี้ต้องระวังแบบนี้คือแบบนี้โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้อะไรมากกว่าที่เราเรียนรู้มาคือเราดูคลิปดูหนังสืออ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยความรู้มันก็จะแบบ basic เท่ากันทั่วไปแต่ในความที่แบบ trick การแก้ปัญหาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าประสบการณ์ของพี่เต๊ะเองที่ถ่ายทอดให้เราอ่ะมันดูเห็นเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างหรือว่ามันช่วยแก้ปัญหาได้ดีอีกทั้งเรียนเสร็จอ่ะเขายังให้อยู่ในกลุ่มไลน์ที่เราสามารถถามปัญหาหรือว่าอยากจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้แล้วก็เรารู้สึกว่ามันง่ายมันมี GPS ในการเดินมากกว่าคนที่แบบจะเริ่มต้นในธุรกิจขายฝากอันเนี้ยถ้ามาหาพี่เต๊ะเนี่ยมันง่ายแล้วก็คิดว่าน่าจะไปได้ไว
ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ในการทำเกี่ยวกับเรื่องขายฝากของโค้ชเต๊ะเนี่ยก็คือค่อนข้างเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็สามารถร้อยเรียงเรื่องราวนะครับให้คนที่ไม่เคย ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายฝากจำนองมาก่อนเนี่ยไม่เคยทำธุรกรรมนั้นเนี่ยคือเข้าใจได้โดยง่าย
รู้รายละเอียดเยอะมากขึ้นคือ in detail ข้อกฎหมายด้วย แล้วก็วิธีการด้วย แล้วก็คือ step ที่โค้ชเต๊ะอธิบายฮะมันจะเป็น step by step เพราะฉะนั้นจากที่เราไม่มีความรู้เลย ก็จะรู้หรือถ้าเกิดท่านไหนที่รู้มาบ้างแล้วฮะก็จะเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้น
ได้ความรู้เยอะมากขึ้น ได้รู้ว่าอ๋อเขาคิดกันแบบนี้เลย
อ๋อชอบทุก section <laughs> ค่ะเพราะโค้ชน่ารักค่ะเป็นกันเองแล้วก็สอนดีมาก
ประเมินเพื่อหาจุดเหมาะสมของทรัพย์ที่เราคิดว่าจะลงทุนการคำนวณภาษีแล้วก็ค่าใช้จ่ายในกรมที่ดินเบื้องต้น
ช่วงเวิร์กช็อปครับชอบมากครับเพราะว่าการคำนวณภาษีที่กรมที่ดินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากแต่พอได้ลงมือทำแล้ว รู้สึกว่ามันง่ายมากเลยครับ
จริงๆก็ชอบหมดเลยโดยรวมค่ะรู้สึกว่ามันคละคละกันมันทำให้ไม่น่าเบื่อมันมีทั้ง part ที่แบบเฮ้ยได้คุยกับเพื่อนได้เวิร์กช็อปกับเพื่อนได้คุยกับคนอื่นเนาะมันก็เหมือนแบบได้มี networking ไปในตัวตอนทำโจทย์จริงก็ชอบค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราฟังเฮ้ยเหมือนจะเข้าใจว่ะเหมือนจะทำได้แต่พอลองไปทำโจทย์จริงแล้วก็เฮ้ยยังไงนะใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออชอบที่ได้ลงมือทำจริง
เยอะนะหลายช่วงนะแต่ละหัวข้อมันก็น่าสนใจทั้งนั้นแล้วมันก็สำคัญทั้งนั้นเลยถ้าเราเรียนพลาดไปหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเนี่ยเกิดเราไปเจอเคสนั้นซึ่งตรงกับหัวข้อที่เราไม่สนใจเราก็ผิดพลาดได้ใช่ไหม
ชอบทุกช่วงเลยครับก็มีตื่นเต้นทุกช่วงเลย
จริงๆผมจะชอบ section ที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องความจริงที่แกเจอไม่ว่าจะเป็นเคสที่ดินหรือคอนโดบ้านหรือโรงแรมอะไรต่างๆครับเพราะว่ามันเป็นเคสที่เขาต้องเจ็บก่อนเขาถึงจะมาเล่าให้เราได้และที่สำคัญเคสพวกเนี้ย ถ้าเราโดนเองเราก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไงอย่างน้อยมันก็จะเป็น case study ว่าถ้าในอนาคตเราเจอ เราอาจจะมีภูมิป้องกันได้มากขึ้น
จริงๆชอบทุกตรงเลยค่ะเพราะว่าเรียนเราไม่น่าเบื่อเลยแล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยก็คือชอบที่โค้ชเต๊ะยกตัวอย่างที่เป็นเคสจริงแล้วก็วิธีการแก้ไขที่ถูกต้องแล้วก็มีคำแนะนำที่ดีๆมากมายเลยค่ะซึ่งในฐานะที่แบบเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ๆก็รู้สึกว่าประทับใจในสิ่งที่โค้ชเต๊ะเนี่ยให้แชร์ประสบการณ์แบบจากเรื่องจริงไม่กักเลยค่ะชอบตรงนี้
การตอบคำถามนี่แหละที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยได้ฟังปัญหาของเพื่อนด้วยแล้วก็ได้ฟังประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่พี่เต๊ะเอามาแชร์ให้พวกเรามันดู มีคุณค่ามีอะไรมากๆในการที่เราจะเดินต่อโดยมีประสบการณ์เขาอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ section ที่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำเรื่องของการประเมินทรัพย์นะครับเรื่องของการให้ราคาประเมินให้ราคาเกี่ยวกับขายฝากอะไรพวกนี้ครับซึ่งโค้ชเนี่ยจะให้มุมมองที่มันแตกต่างนะครับจะไม่ใช่คำแนะนำที่เป็นทฤษฎีทั่วไปนะครับแต่ยกเคสมาว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำไมถึงตัดสินใจให้ยอดเท่านี้ทำไมถึงตัดสินใจให้ดอกเบี้ยเท่านี้หรือค่าปรับถมเท่านี้ได้ทำให้เวลาเราไปเจอหน้างานจริงๆเนี่ยเราต้องวิเคราะห์แล้วก็พยายามให้ราคาได้อย่างแม่นยำเพื่อให้เราสามารถปิดงานได้
เป็น case study ทุกเคสที่โค้ชเต๊ะอธิบายให้ฟังมาจากประสบการณ์จริง ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถหาซื้อได้ครับ ถ้าเกิดเราไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะบาดเจ็บพอสมควรอยู่ครับ
ขายฝากนะคะธุรกิจขายฝากนะคะแล้วก็มีเรื่องจำนองนะคะสอง option นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ไกลตัวเกินไปที่เราจะจับต้องได้นะคะ
ชอบลงมือปฏิบัติจริงในการคำนวณค่าโอน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือได้เทคนิคต่างๆ ที่ในการลงมือทำจริงในตลาดจริงอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากครับ เพราะว่าปกติถ้าเราไปทำธุรกรรมที่ดินเราต้องไปลุ้นหน้างานว่าจะต้องเจอค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หรือว่าเงินเตรียมไปไม่พอหรือเปล่า แต่พอเราได้ตรงนี้เวิร์กช็อปตรงคำนวณค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะพอไม่เป๊ะมาก 100%แต่เราก็คำนวณคร่าวๆได้แบบปลอดภัยครับ
คือการเวิร์กช็อปเนี่ยมันช่วยทำให้เราได้ฝึกตัวเองก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็พอไปฟังเฉลยจากเพื่อนนะหรือว่าจากโค้ชเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอเคที่เราทำลองทำไปก่อนเนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนนะครับ เราก็จะจำได้ว่าอ๋อเนี่ยเราคิดผิดเพราะว่าเราได้ลองเวิร์กช็อปเราได้ทำไปแล้ว ตามความเข้าใจที่เรามีก่อน พอทำผิดอย่างเงี้ยรอบต่อไปพอเราทำรอบ2รอบ3มันจะผิดน้อยลงจนรอบ4เราก็จะเริ่มคล่องนะก็จะไม่ผิดครับ อันนี้ดีมากครับ
สนุกดีฮะ แล้วก็ลง detail ได้ดี แล้วก็คือเราเข้าใจว่าพวกค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันมาจากตัวเลขอะไรยังไงบ้าง และจะหาได้ยังไงบ้าง
อบรมกับโค้ชเต๊ะได้ความรู้มากครับ แล้วถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะหาอาชีพเสริม หรือว่าหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ดิน แล้วก็จำนองขายฝากไม่มีความรู้เลย แนะนำลองมาดูครับ
มือใหม่นะครับ มาเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็อยู่ให้ครบนะครับ <laughs> เพราะว่าทุกนาทีมีค่ามากเลยครับ
ดีค่ะ <laughs> แนะนำค่ะก็คืออย่างไอก็คือเพิ่งเข้ามาในวงการอสังหาไม่นานเลยใหม่มาก แล้วก็รู้จักขายฝากจาก YouTube โค้ชเต๊ะเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ได้มาเรียนแบบ blank ๆเลยนะ ไม่ได้รู้อะไรมากอ่านหนังสือมาก็จริง แต่ว่ายังไม่เคยทำอ่ะไม่เข้าใจอะไร แต่พอมาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าก็มีอาวุธติดมือประมาณนึง แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ networking ค่ะ connection รู้สึกว่าดีมากค่ะ
อยากให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆแล้วก็ผู้สูงวัยก็ได้นะคะ ที่เกษียณแล้วอยากมี passive income มีรายได้เสริมจากเงินบำนาญ อันนี้เป็นงานที่เสี่ยงน้อยและเป็นงานเบา เราไม่ต้องไปแบกหามอะไรมากมาย เรียนกับโค้ชเต๊ะชัวร์ที่สุดได้ความรู้ 100% เต็ม ค่าเรียนเนี่ยทำเคสเดียวก็กำไรแล้วค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาความเป็นไปได้นะครับทั้งที่อยู่ในอาชีพอสังหาอยู่แล้ว หรือเป็นมือใหม่เลยอยากแนะนำว่าลองมาฟังคอร์สนี้ดูนะครับ คอร์สนี้จะให้วิธีให้แนวทางให้แรงบันดาลใจกับคุณนะครับ แล้วเงินล้านก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมครับผม
ผมไม่อยากให้เรียนเลยครับ เพราะว่าคุณจะเป็นคู่แข่งกับผม แต่คลาสนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ คุณลองตัดสินใจดูนะครับ
แนะนำมากเลยค่ะ เพราะว่าขนาดเรามือใหม่เรายังฟังเข้าใจง่าย แล้วสำหรับคนที่มือเก่าๆเนี่ย เท่าที่ฟังก็คือคำถามเยอะแยะมากมาย และโค้ชเต๊ะก็แนะนำได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ แนะนำคอร์สนี้นะคะ
แนะนำค่ะว่าถ้าเราจะทำอะไรมาเรียนก่อนมันถูกกว่าเสมอค่ะไม่งั้นแบบบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วเราไม่รู้บางทีเราเหมือนขายหมูได้เลยแบบอาจจะเสียเงินเยอะมากกับค่าเรียนแค่แบบหลักพันหลักหมื่นนะคะ
จริงๆ ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจที่จะทำเกี่ยวกับการขายฝากนะครับ การมาเรียนกับโค้ชเต๊ะเนี่ยคุณจะได้ตั้งแต่ครบ loop เลยครับตั้งแต่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน แล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญมากๆของโค้ชเต๊ะเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยนะครับสามารถนำประสบการณ์เนี่ยมาเรียนแค่2วันเนี่ยแล้วกลับไปเริ่มทำธุรกิจขายฝากได้ โดยที่ปลอดภัยแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ถ้าเกิดสนใจเรื่องการขายฝากนะครับ หรือจำนองตัวจริงโค้ชเต๊ะครับ
ก็อยากแนะนำนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นวัยเกษียณนะคะแต่ว่าอาจจะอยู่ในแวดวงของธุรกิจต่างๆหรือว่าทำงานประจำอยู่นะคะก็สามารถที่จะหาความรู้นะคะแล้วก็เข้าสู่วงการธุรกิจขายฝากหรือว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นโอกาสแล้วก็เป็นช่องทางที่ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้เป็นอาชีพเสริมนะคะสำหรับคนที่ยังทำงานอยู่แต่ว่าถ้าท่านใดที่เกษียณแล้วนะคะก็อันนี้ก็เป็น option หรือเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนวัยเกษียณที่ไม่ยอมเกษียณค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มองในการทำธุรกิจอสังหาเนี่ยยังมีอีกธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการขายฝากและการจำนอง การเรียนกับโค้ชเต๊ะอะค่ะ มีเทคนิคในการเรียนแล้วก็สอนให้เข้าใจ แล้วก็ได้ลงมือทำจริงๆค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองเรียนกันค่ะ
แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับยิ่งถ้าคนที่เป็นมือใหม่นะคะก็อยากให้มาเรียนคอร์สนี้ก่อนเพราะจะได้รู้หลักเกณฑ์ต่างๆนะคะเพราะว่าการคัดทรัพย์การประเมินราคาทรัพย์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ถ้าดูอยู่ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ สมัครเลย เพราะว่ามัวแต่คิดอะคิวมันจะเต็ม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 ต้องแบบจองอีกนานเลย ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าทางนี้คือทางที่จะทำให้คุณแบบไปสู่เป้าหมายแล้วรวยรวยรวยอะคลิกสมัครตอนนี้เลยค่ะ